สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปาย วันนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็จะมารีวิวพระพี่เลี้ยงนะคะ ทุกคนค่ะหรือว่าอัฟธนากรค่ะทุกคน อีกหนึ่งดาวรุ่งพี่น้องค่ะแม่ด้วยด้วยหน่วยการด้วยหน้าตาค่ะพี่น้อง เออ อัธยาทรงอัธยาศัยนิสงนิสัยก็ดีมากแม่ ตัวจริงอัฟธนากรคือน่ารักมากแม่ แล้วก็เป็นคนที่ขี้เล่นค่ะทุกคนค่ะ เออหยอกเก่งแม่ เออ หน่วยก้านดีนะคะ ตกมาฤดูกาลนี้อัฟธนากรคือหน้าตาดีมาก ดีกว่าฤดูกาลก่อนมากค่ะ ทุกคนค่ะ สังเกตดู รูปนี้ค่อยมากหลายแม่ค่อยมากหลายแม่คุณนะความหล่อแม่ทะลุหน้าจอเด้อแม่เด้อเอาแม่ผู้ใดได้มาเมืองรีวิวนี่แล้วมักรูปภาพที่ข่อยเอามารีวิวมือนี้วันหล่อนี่ กดหัวใจรัวๆแม่พี่พี่น้องค่ะเป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่เพราะเป็นกำลังใจอัฟธนากรพร้อมแม่เมือง หนุ่มบางระจันคือแม่ผู้ใหญ่ชอบมาก แม่บอกเลยแม่ผู้ใหญ่บอกเลย ว่าอัฟธนากรเนี่ยคือแบบทรงผมออกมาทรงประมาณนี้จะจะหล่อแบบหนุ่มไทยครับแม่ เออ ถ้าเพื่อนแบบ ฝึกหัดฝึกร้องดีๆนะแม่เนาะเออ เป๊ะ เออ ได้สคริปต์แบบแจ้งเกิดอย่างสิแม่ เป็นอย่าง เอฟ ซี แม่แม่สิบหลงแม่ปฏิหารสิบกรีดเออ ความหล่อมีหน่วยก้านมีค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้มีหมดค่ะ รอแค่จังหวะค่ะ อัฟธนากรรอจังหวะสคริปต์และรอจังหวะเพลง ที่เข้ากับกับน้อง ถ้าเกิดว่าได้รับโอกาสเมื่อใดแม่ขาอืม แม่ยกนี่กัน แม่เป็นขบวนรถไฟ เออคาว่าอัฟธนากรมาหมกไหนกับคุณละเมาเครื่องบินยกลำเลยค่ะแม่ ไปเสียแม่ เออ เลิศอีหลี เออ ไปสัมผัสแล้วแม่ พระเอกหมอลำคนใดหล่อๆเนี่ยเขาหยิบมารีวิวหมดก็สิบอกให้ เออถ้าเขาหยิบมารีวิวนี่แม่เขาบอกเลยดังเป็นดังแม่ก็สิบอกให้ เพราะว่าอย่าง แม่ผู้ใหญ่มักแต่คนหล่อๆแม่ เออคันหล่อๆสะดุดตามแม่ผู้ใหญ่แล้วรับรอง แม่แม่คนอื่นก็ต้องชอบตามค่อย เออ เทสค่อยดิสุดยอดแม่ค่ะคนคนลงคนหล่อเนี่ยค่อยมีแม่ เออดีดอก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 เขาหาคุณแม่ขาเออ อันนี้ก็เลยมารีวิวสู่พี่สู่น้องฟัง เออแม่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็จะพยายามรีวิวไอ้อัฟธนากรแล้วก็การเคลื่อนไหวของอัฟธนากรเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะใกล้จะปิดวงแล้วฝากแม่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้อัฟธนากรด้วยเด้อแม่เด้อเออเมืองหน่วยกงหน่วยการบอกแม่ว่า ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาอวยนะคะ ทุกคนค่ะเขามีคุณสมบัติ หน้าตาหน่วยการหุ่นเหินแม่ จับตีนิดจับตีหน่อย ตบซ้ายตบขวาเป๊ะ เออ ปันชงดังแน่นอนค่ะ แม่ค่ะ เออเอาก็หัวใจร่วมเป็นกำลังใจค่ะคนที่ตามนำด้วยแม่เด้อเพื่อไม่ได้ไปห้ามการเคลื่อนไหว